โอ้ย
โอ้โห นี่แหละครับนักตกปลาของพวกเรานะครับทุกคน นี่หาแนะนำหน่อยครับ นี่ไหนแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเปาครับ วันนี้ก็จะมาเป็นนักตกเบ็ดเฮ้ยนักตกปลา
เฮ้ย นี่นะครับทุกคน ตกปลาครับในน้ำมีปลา และก็ในนามีข้าวนะครับ นี่ ในใจฉันก็มีเธอ
ฮ่าฮ่า
และในกระเป๋าตังค์ไม่มีเงินพามพามนะครับทุกคน นี่ รอครับทุกคนรอปลาครับ จังหวะนี้ต้องกินปลาย่างนะครับทุกคน รอดูต่อไปนะครับ นี่ครับทุกคนแล้วก็เบ็ดไม้ของผมนะครับ นี่ รอดูครับรอดู ใครตกปลาตัวใหญ่กว่ากันทุกคน ก็วันนี้ก็จะมากิน ปลาย่างนะครับทุกคน นี่ ที่แบบนี้ ต้องปลาย่างอย่างเดียวครับทุกคนตกเบ็ดแบบนี้โอ้โหใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็จะรอดูกันเรื่อยๆนะครับทุกคน มารอดูก่อน นี่ดู เบ็ดผมนะครับ การตกเบ็ดคือความ ใจเย็นๆนี่ งั้นรอดูเลยครับไป โอ้นะครับทุกคน โอ้โห
Wow.
นี่ โอ้โหตัวแรกของเรานะครับทุกคนตัวแรกของเรานะครับอู้ตัวใหญ่พอสมควรนะครับทุกคนนี่ ได้มาละนี่หนึ่งตัวต่อไปนะครับ ก็รอไปอีกนะครับมาไปชมกันนะครับ นี่ครับทุกคนกำลังตกอยู่นะครับ และนี่ก็คือนักตกปลาของผมนะครับทุกคน นี่นอนเล่นโทรศัพท์สบายใจแล้วครับทุกคนไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะ <laughs> เปล่า
ฮะ
เวลาเล่นซับมวนก็
ม่วนอยู่เดี๋ยวเบ็ดก็หมดละเดี๋ยวก็ไปตกปลา
โอเค นี่ ตกปลาครับนักตกเบ็ดของผมไปนอนเล่นโทรศัพท์แล้วครับตอนนี้ เฮ้ยทุกคนโอ้โห นี่เฮ้ย นี่ ตัวที่สองครับทุกคนตัวที่สองนี่เห็นชัดบอ นี่ ไป ตัวที่สองเราได้นะครับทุกคน
A few moments later.
นี่ทุกคน ตัวนี้คงเป็นตัวที่ใหญ่สุดมากเลยทุกคนดู ดู เฮ้ยโอ้ อีกหนึ่งตัวแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็มี3ตัวแล้วผมก็ว่า คงพอประมาณแล้วครับทุกคนในการตกแบบนี้เดี๋ยวเฮ้ยจะตก นี่นะครับทุกคน ปลานี่อันนี้คือปลานิสนี่ ทุกคนครับผมก็ดังไฟเห็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการเอาชีวิตรอดนะครับ รสดีอายิโนโมโตะ นี่ ใส่ทางไปเลย นี่ ผมต้องเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมน้องเปา
ใช่เล
เฮ้ย
ย
เยอะเลย นี่ทุกคน นี่ก็คือการเอาชีวิตรอดของผมนะครับ ปลาครับวันนี้มีปลา
ปลานิล
ใช่ นี่ ปีหลังอ่ะ
กิน
ตกวะ ไม่ตกไม่เป็นไร
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
มันยังไม่ตาย
เมียงสดสดแน่
สดๆไฟร้อนๆ
แมน มาแล้วก็กินกันแหละ น้ำลายไหลเลยกันน่ะ
อันนี้สดๆโอ้ยโอ้ย
อ่ะครับ ทั้งที่ เป็นไง
ของ
นี
ห่อรส่ดี
เออไม่เป็นไร นี่ครับทุกคนงั้นรอมาดูกันกินนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวขอย่างก่อนนะครับ
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคนนี่ ป่านี้ที่ผมเอาไปย่างมาครับทุกคนดู นายดม
โอ้ หอม
มันตึงหอมทุกคนดู นี่ครับทุกคนมือหนึ่งครับนี่ผมอดชีวิตละผมอดอยากละ
เพิ่งตกมาจากคลองนี
นี่่โอ้ได้ผลมากินครับเลย กรอบ
ขอลองหน่อย
เอาเลยเต็มที่
โอ้ยหอนหน่อยนึง
ยัง เบาตัว
สด
ดูเนื้อมันนะครับทุกคนดูเนื้อมันนะครับ
นี่ขาว
ขาว กลมกลมอร่อยเนาะ ดูเลย กิน
อือหือ
โบนยาวอยากแล้ว
ไหนลองหาเขา
เอาเลยเดี๋ยว
แข็งก็กรอบ
กรอบแล้วครับทุกคนนี่
รอเรือ ก็เสียเมื่อกี้
โอ้โหโคตรกรอบ ดู โอ้ยร้อน สุดยอดทุกคน
อือหือ
ร้อนร้อนร้อน กินแล้วร้อนเนี่ยอร่อยนะเปาเนาะ
มา ร้อนกำลังได้บรรยากาศ
อืม อืม
อุ้ย
อืม ลำแต่แล้วเหรอ เหมาะขนาดเนาะ
หมอ
อืม เหมาะนะเนาะ ตัวใหญ่อะ
วันนี้มันมียุง
มียุ่งอยู่ นี่มันไม่ได้อยู่ในป่าครับเอาชีวิตรอดในกลางทุ่งนาเนาะ
กลางทุ่งนามีคลองด้วย
อืม
เฮ้ยมีไข่มีไข่นี่
นะเนาะอือ
นี่ เฮ้ยตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
โอ้โห โอ้นะ ตัวใหญ่มาก ไหนใครนะ อ่ะ
นี่ นี
โชว์โชว์เฮ่้ย
ไข่ยาวมาก
เอาเลยเอาเลย นี่
ไข่โคตรกลมกล่อม
กลมกล่อมมาก ทุกคนนั่นคือแบบ จัง กินเนื้อปลาครั้งแรกในชีวิตนะครับทุกคน แบบ สุดจะคำบรรยายเลยเนาะเปล่าเนาะ
ใช่แล้ว
ติดปากแม่ทั้งชีวิตใช่ไหม
เพราะว่ามันอร่อย
โอ้โห อร่อยครับทุกคน การกินปลาครั้งแรกของผมนะครับทุกคนดูสิ ทุกครั้งอยู่ในป่ากินแต่หน่อกินแต่เห็ดนะครับทุกคน แต่ครั้งนี้คือปลาครับทุกคนแบบมีโปรตีนมากประโยชน์สูง โอ้โห นี่ เอาเลยเอาเป็นตัวเลย นี่ รสชาติคือออกมาแบบ กรอบ กรอบนอกนุ่มในไม่นิดหน่อยแต่อร่อยเฉยครับทุกคน
いただきます。
แบบ นี่ก็จะอัตรากิมันเหมือนกันนะครับทุกคน
อืม
สุดๆอร่อย
รสสุด
นี่ เนื้อมันขาวมากทุกคน ขาว และมีประโยชน์และมีประโยชน์เฮ้ยอร่อยด้วย นี่ เนื้อปลาชั้นดีนะครับทุกคน นี่ คัดสรรมาจากธรรมชาตินะครับทุกคน เกรดเอเลยนี่ สดๆใหม่ๆกินแบบ
เสียดายไม่ได้ปลาดุก
ใช่ แบบดุก
ปลาดุกพลาดหลายตัวเลย
ไม่เป็นไรอันนี้ก็
อ
พรีเมียมพรีเมียม
ร่อย
เห็ดพรีเมียมอร่อยมาก นี่ ดูโอ้โหผมใช้มือแบบนี้เลยเพราะว่าผมล้างมืออะไรเรียบร้อยแล้ว นี่
ปลาจริงแซ่บ
รู้สึกเหมือนอะไร
รู้สึกถึง ทะเล ไม่งั้นคว้างเลยแหละ
เป็นไงรู้สึกอยาก เป็นปลาไหม
กระโดดน้ำแล้วก็เป็นปลา
นะ งั้นโดดเลยไหม นะ
เอาเลยไหม
โจ ไป
โอ้ย
โอ้โหทุกคนดูสิ เหมือนได้เกิดมาครับทุกคนดู
เดี๋ยวแป๊บนึง รองเท้าแล้วก็
โอ้โห มาโดนเลยทุกคน
โอ้โห
ดู นี่ครับทุกคน กินปลา แล้วได้เกิดใหม่ทุกคนดู งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย